เว้ยเว้ยเว้ยโอ้ my god man เยี่ยม ว้าว เยี่ยม โอเค มาอีกครั้ง เยี่ยม ตกลง เอาล่ะ สวัสดีครับผม ซูเปอร์ GumballTH Music นะครับ วันนี้กันในเกม Zombie Tsunami EP 3 ครับผม แต่ว่ามันมาจากน้ำยาขวดที่ 4 นะครับ โอเค ไปกันเลย ตู้โทรศัพท์นี่นะ เดี๋ยว เอาล่ะ ข้ามไปก่อน มันมีตู้โทรศัพท์นั่นไง นั่นไง นั่นไง ไม่เข้าใจไม่ดูเลย เดี๋ยว ดีกันมีทั้งสองคนเป๊ะเลย เป๊ะเลย เยี่ยม กินตู้โทรศัพท์เลยจริงๆ เดี๋ยว โอเค โอเค เว้ย ระวัง ระวัง มอบสำเร็จเลย แม่ มันมีอื่นไหมเนาะ นี่ไง ใจแอนซีเลยครับผม แม่ มันมีตาเลเซอร์เนี่ยนะ เดี๋ยว เว้ย ว้าว ทำลายเลย โอ้โห แม่ เว้ยเว้ยเว้ย มันมีอะไรเยอะแบบนี้เนาะ เดี๋ยว เว้ย นี่ไงโดดเลย เว้ย โอเค โดดกันไปเรื่อยๆอยู่ดีเลย โอเค เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย นี่เดี๋ยวโดดเลย โดดจากไหน เย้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  โว้ว ไม่มีกล่องปริศนา มังกร เยี่ยม เว้ย ไง ลอยได้จริงๆ เว้ย แม้ ไม่เร็วนี่นะเว้ย โอ้ย ระวังเนาะ เดี๋ยว เว้ย เยี่ยม กัดกินเลย เว้ย วันก็ไม่สิ้นเรื่องเลยเดี๋ยว อุ้ย โคตรตายเอ้ย มันมีอะไรก็ไม่เข้าใจ โอเคโอเค อะไรโดดก่อน นี่ เยี่ยม ว้าว ว่าแต่ว่าเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยว โอเค แม่ ซึนามิเยี่ยม นี่ไง นี่ ว้าว แจ๋ว เว้ย เดี๋ยวเว้ย นี่ เว้ย คนแปลกหน้าจริงๆ เว้ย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  นี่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  ว้าวไม่เกือบตกซะแล้วเยี่ยม กดเลย Water back เยี่ยม โอ้เย่ เยี่ยม ว้าว เยี่ยมว้าว แจ๋ว โว้ยระวังเนาะเดี๋ยว แม่ แจ๋ว <laughs> แม่ อุ้ย ตัดหน้าอยู่ดีเลยนี่เนาะเว้ยเดี๋ยว ระวัง แก้ไขปริศนาอยู่ดีเลย เว้ยเว้ยเว้ยโอ้ my god man เยี่ยม ว้าว เยี่ยม โอเคมาอีกครั้ง เยี่ยม ตกลง ไปกันเลย เอาล่ะ เยี่ยม แม้มนุษย์กินคนแบบง่ายๆอยู่ดี แม้ แม้นี่เลย โอเคโอเค โดดไปเรื่อยๆจนมาอยู่สำเร็จเลยเนาะ ว้าว อุ้ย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 ตกมาเวนอีกแล้วโอ้ย โอเค แม่ เว้ยเว้ยเว้ย ไม่มีใครปริศนา ใจแอนซีเยี่ยมเลย ว้าว ยักษ์เท่าสูงนี่นะเว้ยเดี๋ยว แม่ บึ้มเลยมันนะเว้ยเดี๋ยว กดไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยว โอเค เอาละเนาะครับว่าเนาะ เว้ยโดดนะ ไม่ครบเลยสักนิดเดียวนะเนาะเดี๋ยว เว้ยโดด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  ว้าว เว้ยเว้ยเว้ยโดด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  โอ้มาแล้ว ว้าว ไม่เจ็บแล้วก็ไม่เจ็บโอ้ดี เว้ย นี่ เว้ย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 โอ้โห แม่ แต่ไม่รู้อะไรสักหน่อยเนาะ โอเค อุ้ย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 เวนเวนเวน นี่ไง เอาละต่อไป แม่ ต่อไปซื้ออะไรก็ไม่เข้าใจ แม่ นี่วะอันนี้ ใช้ได้อยู่ เอาเลยเอาเลย เยี่ยม ซื้อมาจากไหนก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวกินตู้โทรศัพท์เลยเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอเค ไม่รู้ ดูที่น่าสงสารนี่นะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตกเลย นี่ เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย มาเฉยๆนี่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เว้ย อันนี้ชุดอะไรเนาะอะไรเนี่ยเว้ยเว้ยเว้ย เว้ย หมูว่าจะเสียแรงเปล่าอยู่ดี เว้ย มองสายตาพลาดอยู่นะเนาะเดี๋ยว ว้าว เนี่ย เว้ยเว้ยเว้ย นั่นมันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง กินเข้าไปกินเข้าไปนะเว้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคโดดเรียบร้อยเอาละนะครับโอ้ย เอาบาดเสียวดี เอาละเรียบร้อยโอเค ได้เอาที่รัชมอร์นะครับผม โอเค เมืองที่รัชมอร์เอาละครับผม ไปกันเลย เอาครับผมว่า ไม่กินก็ไม่เข้าใจ โอเค โดดโดดแล้วก็โดด เอาละโดดไปเรื่อยๆนะครับผมว่า เยี่ยม สำเร็จแล้ว ได้กินตัวโทรศัพท์สำเร็จเลย เว้ย โอ้โห เอาละกินเลย เอาละไปที่เมืองรัชมอร์เลยนะครับผม นี่กินเลยกินเข้าไปกินเข้าไป เว้ย กลายเป็นลูกโป่งวิเศษเลยเนาะ <laughs> โว้ย แม่ เว้ย นี่มันมี21คนนี่ด้วยเดี๋ยว ว้าว โอ้โห ทั้งหมดเต็มหมดเลยว่ะเดี๋ยว โหกินเต็มกองเขมือบเต็มหมดเลยนี่นะเว้ย อุ้ยน้อยเดียวน้อยเดียวเดี๋ยว อุ้ยสองคนสองคนเดี๋ยว เว้ย เหลือคนเดียวนี่ไง โอ้ my god man ผสม เยี่ยม ว้าว ไหม แจ๋วเลย โอเค แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกันไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ วู้